กลับบ้านเนี่ยพานล,ล,ลงพานลงคุณครูเขากลับบ้านกันหมดแล้วฮะเธอมาชวนพออเต้นต้อนอะไรเนี่ยบ้าหรือเปล่านี่พวกนวยการนะเ <c oughs> ต้นเพลงอะไรโอเยโอเยอโหโคตรเฉยเลยไปกลับบ้านเป็นเด็กมันเล็กมาอยู่โรงเรียนไปห้าหกโมงเลยกลับบ้านไปให้หมดเลยกลับไปเลย <c oughs> โอ้โหเด็กพวกนี้เนี่ยชอบท้ายพออเนี่เครียดนี่ดูสิห้าหกโมงแทนที่จะกลับบ้านแล้วดูห้องเฟิร์ก็เลอะเทอะสกปรกเนี่ย พาลงก็กลับบ้านหมดแล้วครูเคอเด็กเดินก,กลับบ้านหมดแล้วพอ,อต้องมาขวาดให้เนี่ยอย่างเราเนี่ยเป็นระดับผู้บริหารจะมาเต้นเพลงอย่างนี้ไม่ได้อย่างพอ,อามันต้องเพลงนี้เโจีมานึอยากรอมนทาผักบยยากอาบเกยกันเตื้เมื่อยากตุกงจีทาอ้อยเจอตาเถิดอ้อยเบียนกิดเึ้นขึ้นแยกเรัวสีอ้อ้าวนี่บอกกลับบ้านไง อะไรนักเรียนยังไม่กลับอีกอ่ะผมเลยขอมาเอานะก็เห็นเส้นอยู่นี่ผอต้องมานั่งกวาดเนี่ยผออกางกวาดห้องให้อยู่เนี่ยพาลงพาลงคุณครูกลับหมดแล้วผอต้องมากวาดห้องให้เนี่ยทำไว้หกเลอะเทอะสกปรกเนี่ยเอ๊ะแต่เมื่อกี้เหมือนมีจังหวะไลยก็ไม่รู้จังหวะอะไรหูกล้องหรือเปล่าหูเขี้ยนหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นอะไรโอ้เย่โอ้เย่าอยู่ตั้งนานเนี่ยไปไปไปเมียรมอเตอร์ไซค์จี้รัวแต่เหนียบเบียรเมียตามโตเบียรเมียตามเจีย ทำตุ๊บรัลเนียดอลเมียร์น้องชายไล่โบ๊ทแล้วเกาะแล้วบอกกลับแล้วอะผมดูว่าจังหวะเป็นยังไงจังหวะอะไรกลับบ้านได้แล้วห้าหกโมงแล้วไม่เหลือเพื่อนกลับหมดยังน่ายยังไม่เหลือใครแล้วเหลือสองคนใช่ไหมใช่สองคนเพลงมาเลยโมจีมาดึงอยากรอมัาคาปัตยาอามันเกลี่ยกันเตะเมื่อนอยาก รรไปนี่ก็วันเด็กแล้วพ่วงนวยการอํานวยการกิน <c oughs> กินแม่งทั้งวันพอํานวยการขออวยพรแล้วก็ขอมอคำข,ขวัญวันเด็กของปีนี้ให้กับเด็กๆทุกคนจำเอาไว้เขาบอกว่าเด็กเอ,อ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนาสองรักษาครรมะสาม,สามอะไรไปเปิดยู u ู e ฟังเอา <laughs> ขอให้เด็กๆทุกคนมีแต่ความสุขเวลาโตขึ้นก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเวลาไปไหนก็ขอให้มีตงังค์ขัรถขึ้นสองแถวเขาก็อย่าลืมจ่ายตังค์เข้าห้างก็อย่าลืมเส้ยติ่มกินด้วยกลับบ้านก็อย่าลืมเคาะประตูเรียกแม่มาเปิดเข้าบ้านแล้วอย่าลืมอาบน้ำด้วยแต่ก่อนอาบน้ำเนี่ยต้องถอดเสื้อผ้าก่อน ถ้าใส่เสื้อผ้าแล้วอาบเลยเสื้อผ้ามันจะเปียกแล้วมันก็จะขึ้นลาพอขึ้นลาปุ๊บเสื้อผ้าพังแม่ก็ต้องหาเงินไปซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่เมือเงินพ่อแม่กว่าพ่อแม่จะหาเงินมาซื้อเสื้อผ้าได้มันยละบากเด็กๆทุกคนจาไว้เป็นเด็กต้องเรียนหนังสือตอนเล็กๆต้องเรียนหนังสือโตอขึ้นมาต้องขัดรองเท้าแม่องเราให้สัตว์เอาไว้จะไว้ใจพวกสัตว์สีขาวเชื่อต่เชื่อปู่ย่าหลานอูรูมอเตอร์ใหม่โยโย่สีกาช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 าหน่อยแม่ ฝากไว้ด้วยจำคำที่พวงหนวยการกินสอนเอาไว้ไปใช้ประโยชน์จะก็ประโยชน์กับชีวิต